วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตนะครับชุด สี่คูณสี่นะครับให้พี่ๆได้ดูกันนะครับสำหรับในชุดนี้นะครับเพิ่งจัดขึ้นมาสดๆร้อนๆนะครับเอามาต้อนรับในช่วงเทศกาลปีใหม่กันเลยนะครับสำหรับในชุดนี้นะครับราคาเบ็ดเสร็จนะครับอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทในชุดนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันครับสำหรับในชุดนี้นะครับก็จะ อุปกรณ์ก็อยู่ใน rack ตรงนี้เลยนะครับก็จะประกอบด้วยนะครับมิกเซอร์นะครับใช้เป็นของ Zebra ซี เอ็กซ์ สี่สิบ นะครับซึ่งตัวนี้ก็จะมีช่อง Input นะครับทั้งหมดก็สี่ช่อง Input นะครับซึ่งเป็น Combo Jack เสียบได้ทั้ง เอ็กซ์ แอล อาร์ แล้วก็ Jack Phone Mono นะครับมี gain มี Parametric อี คิว สาม band นะครับมี Aux Send ให้ด้วยนะครับหนึ่ง Aux แล้วก็มีอ่า Volume Effect นะครับในแต่ละช่องแล้วก็ pan แล้วก็ปุ่ม mute แล้วก็ปุ่ม พี เอฟ แอล fader เป็นแบบสไลด์นะครับแล้วก็ อี คิว Output นี่เจ็ด band ด้วยนะครับแล้วก็มีระบบ Effect นะครับทั้งหมดก็สิบหกโปรแกรมนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง Hall Room นะครับแล้วก็ Reverb Delay นะครับมีหมดนะครับแล้วก็สามารถรองรับ Bluetooth ยู เอส บี ได้ด้วยนะครับส่วน Main Out ก็จะเป็นแบบ เอ็กซ์ แอล อาร์ แล้วก็ Jack Phone Mono นะครับอยู่ตรงนี้เลยอ่านะครับสวยๆเก๋ๆนะครับดีไซน์สวยงามนะครับสำหรับใน rack นะครับใน rack มีอะไรบ้างสำหรับในชุดนี้นะครับในราคา ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับก็จะมี Equalizer นะครับนั่นก็คือ อี คิว นะครับจะใช้เป็นของแบรนด์ไม้ เอ็น พี อี นะครับตัว เอ็ม อี คิว นะครับสองหนึ่งห้า อี คิว สิบห้า band นะครับข้างหนึ่งมีสิบห้า band นะครับฝั่ง L ฝั่ง R นะครับผมฝั่งละสิบห้า band แล้วก็จะมีปุ่ม bypass แล้วก็จะมี low cut นะครับแล้วก็จะมีบวก range ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็น master volume นะครับเพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็ cross แยกเสียงนะครับใช้เป็น cross ของ Microtech นะครับจะเป็นตัว ซี อี สองสามสี่ เอ็กซ์ แอล นะครับตัวนี้สามารถเล่นเป็นระบบสองทางสามทางได้แล้วก็สี่ทางได้นะครับ อ่าตัวนี้เราก็ใช้หนึ่งตัวนะครับ cross ส่วนขุมพลังนะครับในเซตนี้ราคา ห้าหมื่นเก้าพัน นี่ก็คือ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นี่เราใช้ขุมพลังเป็นของแบรนด์ Microtech นะครับจะเป็นตัว เอ็ม ที สี่พันสี่ร้อย นะครับตัวนี้นะครับ เป็น Power Amp สี่ Channel นะครับกำลังขับแปดโอห์มอยู่ที่สี่ร้อยวัตต์แล้วก็สี่โอห์มอยู่ที่หกร้อยวัตต์นะครับเราเล่นที่ สี่โอห์มนะครับของ Power Amp รุ่นนี้นะครับในราคาไม่แรงมากนะครับสำหรับตัวตู้ลำโพงเดี๋ยวเรามาดูกันครับตู้ลำโพงนี่จะเป็นของอาจารย์อีทนะครับเป็นของอาจารย์อีทอ่าตัวซีรีส์ยอดฮิตเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตู้ BV ขนาดสิบแปดนิ้วนะครับตะแกรงฉีกนะครับแล้วก็ขอบเหล็กนะครับลงสีระเบิดอย่างดีนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นมาตรฐานเลยของอาจารย์อีทนะครับเสียงดีนะครับขอบอกการันตีได้เลยนะครับแล้วก็ตัวเสียงกลางนะครับจะเป็นตัว เอส ซี Sound นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวรุ่น เอส ซี หนึ่งหนึ่งสอง บวกดอก โอ อี เอ็ม นะครับ ตัวนี้ราคาหนึ่งใบนี่ก็ไม่แรงมากนะครับหูจับเหล็กนะครับด้านหลังก็จะเป็นเพจอย่างดีนะครับเป็นเพจหลบฝนนะครับมี องศาการปรับอะไรให้ด้วยนะครับลูกยางนะครับแล้วก็สลักลูกปืนให้ด้วยนะครับสี่ใบตู้ sub bass สี่ใบสิบแปดนิ้ว BV นะครับราคาชุดนี้นะครับถ้าใครเข้ามาชมคลิปนี้แล้วกำลังมองหาชุดเครื่องเสียงไปเปิดใช้งานช่วงเทศกาลปีใหม่แล้วก็รับงานต่างๆได้นะครับแนะนำรุ่นนี้เลยชุดนี้เลยนะครับในราคา ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับแล้วก็ช่วงนี้นะครับทางร้าน hippo ของเราก็มี กิจกรรมนะครับแล้วก็มีโปรโมชั่นนะครับสินค้าต่างๆไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับระบบเสียงทุกอย่างนะครับเช่นตู้ลำโพงดอกลำโพงนะครับ อุปกรณ์นะครับสายสัญญาณนะครับ power amp cross mixer อย่างนี้นะครับผมไม่ลงไม่ลอยไม่สายอย่างนี้ก็ทางร้าน hippo เราก็จัดโปรโมชั่นลดสินค้ามากมายนะครับเชิญชวนพี่น้องนะครับชาวเครื่องเสียงทุกท่านนะครับก็เข้ามาเลือกซื้อเลือกชมสินค้าทางร้าน Hippo Audio ได้ครับถ้าหากว่าลูกค้าอยู่ไกลอย่างนี้นะครับ ในเว็บของร้าน hippo เราก็มีนะครับก็จะมีโค้ดนะครับขึ้นมาตรงนี้นะครับเราสามารถนำโค้ดนะครับส่วนลดตรงนี้นะครับไปเป็นสิทธิ์แลกซื้อนะครับในการซื้อสินค้าผ่านเว็บไซต์ของ Hippo Audio นะครับโอเคเดี๋ยวผมพาไปฟังเสียงนะครับว่าน้ำเสียงจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปฟังกันครับสำหรับชุดนี้ครับผม
เจอความรอยไม่ท้องมาได้เฮียจ้า
จับกันแล้วมาจักทีมใจบอกในแล้วก็ดูหัวผันเปิดไฟแล้วก็ไหลแหลกลานาไฟนาปะละบัวพันลายดีแม่ห้างมาเสน่ห์คือกว่าสาวๆนักเรียนมอ
แม่ห้างกันเจ้าค่ะกว่าสาวๆนักเรียนมอ
ดูน้องไอ้บอกพอจนหลังสาวไม่หักละคนจากหลับจากแฟนเลยเคยมีแฟนกับต่างกันเชิงมันต่างกันเดินแรงต่างกันเลยเอ้ยแผ่วเลยบอกกับบอกออกมาละเป็นตาข้าตาคายหักใส่ไปกับหมอฟังได้นอกคือไอ้ฟังเสยแม่ทางคน สบายใจที่เคียงได้ไกลได้พูดได้คุยว่าหูสวยๆก็ชมมาทูแล้วก็หูเลยเนาะนั่นเป็น
ก็เป็นยังไงกันบ้างครับได้ฟังน้ำเสียงกันไปแล้วนะครับถ้าใครชื่นชอบนะครับชุดนี้นะครับเป็นชุด สี่คูณสี่นะครับชุดเครื่องก็อยู่ในแร็กตรงนี้นะครับราคาเบ็ดเสร็จนะครับชุดนี้อยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับถ้าใครสนจิตสนใจนะครับชุดนี้ก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับโอเคครับคลิปนี้นะครับใครที่เข้ามาชมแล้วฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับคลิปนี้กับผมนะครับช่างฟองก็ลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ